เมื่อ 40 ปี จุดกำเนิดของบริษัท Seat Boat เริ่มต้นจากความรักในกีฬาทางน้ำของคุณไพบูลย์เบญจฤทธิ์ ประกอบกับการนำเข้าเครื่องเมอร์คิวรีเพื่อมาขายทหารอเมริกัน สมัยสงครามเวียดนาม คุณไพบูลย์เริ่มต้นจากการต่อเรือไฟเบอร์กลาสจาก passion ส่วนตัว ต้องการผลิตเรือทุกลำเสมือนเป็นเจ้าของเรือเอง เป็นจุดเริ่มต้นให้ทำงานผลิตเรือที่ฟรีสไตล์ตามใจลูกค้าไม่มีแบบตายตัว
ผมเริ่มธุรกิจต่อเรือจากที่ผมชอบเล่นเรือและกีฬาทางน้ำจึงได้นำเรือจากอเมริกามาเล่นกันในกลุ่มเพื่อนๆ และขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ผมเล็งเห็นว่าตลาดสำหรับเรือไฟเบอร์กลาสยังไม่มีใครทำ และคนไทยก็มีศักยภาพสามารถต่อเรือได้ จึงได้เริ่มทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังทำให้เรือแต่ละลำมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมจะใส่ใจในรายละเอียดเรือที่ผมต่อทุกลำเสมือนเป็นเรือของผมเอง